ฮัลโหล พบกับช่วงที่2 race ที่2ของวันนี้นะครับผมที่สนามสาธร เราอยู่กับใครมาดู นี่ ผู้จัดการเรานะครับผมพี่จอ46 Shop Master Camp นะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงซ้อมนะครับเหลือกี่รอบแล้วพี่ เหลือ2รอบนะครับผม เราจะแข่งกันทั้งหมด10รอบ10หรือ12วะพี่10รอบนะครับ เดี๋ยวเลน race 2นี่ผมจะขึ้นไปถ่ายมุมสูง เดี๋ยวก่อนหน้านี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะมีใครบ้างนะครับตอนนี้ก็ นี่เลยวอร์มโยโยชิ มิสเตอร์เบีย นะครับผม อันนี้ พี่เจ้าถิ่นนะครับเคสอาร์นะครับผม น้องจิมมี่ นี่ เดี๋ยวเรารอดูไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะเป็นพี่เบนซ์นะครับ โคราชพี่ป๊อปโมโตขอนแก่น แล้วก็ตามด้วยพี่โคราชอีกรอบครับผม วันนี้เรา ได้รับการต้อนรับอย่างดีนะครับคนเยอะมากนะครับ หลังจากที่เจอเหตุการณ์วิกฤต โควิดนะครับ มาแล้วมิสเตอร์เอ็ม โอเคธงแดงขึ้นแล้วนะครับธงแดงขึ้นแล้ว ธงแดงขึ้นทุกคนต้องยกคันเร่งนะครับผม ทุกคนต้องยกคันเร่ง ธงแดงขึ้น มาเรามารอดูกันใครเป็นใคร อันนี้บรรยากาศในพีทนะครับ นี่นะครับพี่กายกำลังจะลงแล้วจากสารคามนะครับผม นี่บรรยากาศในพีทนะครับพี่โอคอสอเราก็มาครับผม นี่ นั่งแข็งอยู่นะครับ ตอนนี้เรากำลังวอร์มนะครับจัดกิจสตาร์ทกัน เดี๋ยวเรามาดูใครเป็นใคร ใน race ที่2นะครับ ตอนนี้พี่จอเราก็กำลังจัด คนอยู่นะครับ run สอง run สอง เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ใครเป็นใครแบบรวดเร็ว มิสเตอร์เอ็ม มิสเตอร์โยชิ
ก็เข้าสู่ run ที่2 ของการซ้อมแบบ
มิสเตอร์บอม
racing นะครับผม
พี่ป๊อปโกโตนะครับผมขอนแก่นของเรา
ครับ
พี่เบนซ์นะครับ
ที่เท้าวิ่งข้างหน้าก่อน
ส่วนข้างหลังโน้นจะเป็นน้องจิมมี่
เราได้ทักษะในการโดนเหยียบดากในพวกข้างหลังนะครับ
อันนี้จะเป็นพี่กันนะครับ
ไม่ต้องตกใจครับกรุณาไปตามลายเราเองนะครับ
นี่
เปิด
มิสเตอร์เบียร์กำลังมา
ให้เขาหาทางไปเองนะครับเราจะได้ไม่เสียโอกาสในการเหยียบดากนะครับ
อันนี้ พี่โคราชนะครับผมเคส พี่โคราชเหมือนกันนะครับนี่กับ R15 ตัวเก่า
โอเคสักครู่อาจารย์พร้อมหรือเปล่าการรถเป็นยังไง
ครับ พี่โคราชเหมือนกัน
พร้อมวิ่งไหมอาจจะสักครู่นะครับผม
โอเคเดี๋ยวอาจจะมี warm up lap ก่อนตอนนี้3 นาทีเดี๋ยวผมขอตัดขึ้นภาพมุมสูงนะครับ